เป็นภัยใกล้ตัวครับมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บ้านดีๆ
ค่ะ
สักพักหนึ่งมีผู้ชายไม่เคยรู้จักกันมาก่อนขับรถมาที่หน้าบ้าน
มาหา
ขอดูของลับไม่พอนะ
อุ้ย
มาช่วยตัวเองต่อหน้าต่อตาเธอด้วยเธอ้ใจเด็ดมากๆเลยนะถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยครับ
โอ จะเล่นให้ดู
ทะเบียนมึงรถอะไร ทะเบียนอะไร ทะเบียนอะไรมาดิ
เนี่ยฮะ จี
คะ
เห็นแบบนี้ทำไงอ่ะ
ไม่ต้องมาก็ได้นะไม่อยากให้มาหา
<laughs> เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาครับแล้วผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะมาถามทาง
เออ
มาขอดูของลับอ่ะ
บ้า
ไม่รู้จักกัน จะมาขอดูได้ยังไงแล้วมันอยู่ในที่สาธารณะกลางถนนเลยเธอฟังแล้วก็อึ้งเลยนะสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ช่วยตัวเองต่อหน้าเธอเธอก็อ้าวด้วยความแบบนี้ด่าสิฮะด่าไม่พอถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยจนสุดท้ายผู้ชายคนนี้
ค่ะ อืม
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยอ่ะ
ค่ะทีนี้หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปปรากฏว่ามีอีกหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันอย่างคนนี้บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าเพราะเรื่องเกิดตอนม.1 ถึงม.2 ล่าสุดกลับบ้านไปที่โคราชก็เจออีกส่วนอีกคนนึงบอกว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกันตอนสมัยมัธยมแถวทางเดินไปโรงเรียนนี่แหละบางคนก็บอกว่าคนแบบนี้ไม่ได้อยู่แค่ในเมืองโคราชเท่านั้นเพราะว่าคนคนนี้บอกว่าเคยเจอแบบนี้เลยแถวริมถนนทางใกล้ๆกับทางรถไฟในเมืองสระบุรีแต่เสียดายตอนนั้นไม่หล่อเท่าไหร่ ยังมีอารมณ์มุกอยู่นะคะ
<laughs>
บางคนก็ถือโอกาสบูลลี่เลยอันนี้นะแซวกันในโลกออนไลน์บอกว่าโอ้โหกล้าโชว์ก็กล้าด่าบอกว่าเล็กกว่ากล้วยน้ำว้าอีกยังจะกล้าโชว์อีกหรือ
อ๋อ
บางคนก็บอกว่าอันนิดเดียวเองยังจะโชว์อีกบางคนอย่าให้ฉันได้โชว์บ้างเดี๋ยวจะหนาวเอาสิ
หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมคนสมัยนี้ชอบมีพฤติกรรมโชว์แบบนี้
สงสัยโรคจิต
ถือเป็นผู้ป่วยจิตเวชประเภทหนึ่งนะเป็นประเภทกามวิปริตครับพอเห็นคนตกอกตกใจเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะยิ่งมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงหรือสาวๆหรือจีฟังไว้ดีนะ
ค่ะ
ถ้าเจอแบบนี้ตะโกนเนี่ยเอาไวๆเลยแล้วก็เรียกชาวบ้านมาดู มันจะได้แบบหลบหนีไป แล้วคนเหล่านี้ครับไม่สามารถที่จะควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนใกล้ชิดก็ควรจะพาไปปรึกษากับจิตแพทย์แล้วก็รับการรักษาอย่างถูกต้องถ้าออกมาแบบนี้มีความผิดตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เป็นความผิดในข้อหาอนาจารในที่สาธารณะแล้วก็ทำการขายหน้าต่อธารณกำนันเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทเลยนะอย่าคิดว่ามาโชว์แล้วเนี่ยจะไม่ถูกปรับถ้ามีคนไปแจ้งความถูกจับเนี่ยปรับ 5,000 เลยอ่ะ
นะเราไม่ได้อยากดูนะเก็บไว้ดูคนเดียวเถอะค่ะ นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ